ผมไม่ยอมเด็ดขาดเลย
ทำไมถึงไม่ยอมซะล่ะ นี่แน่เขาเป็นยูแล้วนายก็เอนายต้องเข้าคู่กับเขาอยู่แล้วนี่
ผมไม่อยากอยู่กับเขาอะมาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยอะ
ทำไมนายถึงไม่มีเหตุผลซะบ้างนะ
เฮ้ย
โอ้จะทำยังไงดีเนี่ยโอ้แย่แล้วไรโบโซมทำท่าจะพังให้ได้เลยตอนที่กำลังผลิตโปรตีนอยู่เนี่ย
นับว่าโชคดีนะฉันเองยังแปลกใจมันน่าจะพังไปนานแล้วนี่นะเนี่ย
เซลล์นี่แย่ลงทุกทีดูซิเกิดอะไรขึ้นนะทุกอย่างค่อยๆพังลงเราควรจะซ่อมแซมอะไรบ้างจะดีไหมเนี่ยฮะ โอ้เรื่องร้ายแรงนะ
หืม
ลุกไม่ไหว
เธอหวังอะไร เราน่ะแก่แล้วเราแก่พอๆกับพวกอินเดียนโบราณรู้ไหมแม้แต่เซลล์ก็เสื่อมลงทุกทีรวมทั้งระบบคุ้มกันล่ะไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้หรอกนะ ผมไม่รู้จะอยู่ต่อไปไหวหรือเปล่าโอ้ระบบไหลเวียนก็แย่เหมือนกันงั้นดูพวกเซลล์เม็ดเลือดแดงสิเป็นยังไง
เฮ้ยเดินไม่รอดแล้ว ทางนี้
ดูสิสุดท้ายตาเฒ่าโกลบัสก็มาถึงวันนี้ ร่างกายที่เสื่อมโทรมคงพอที่จะทำให้พวกเธอรู้สึกอ่อนเพลีย ช่วย
พ่อคะ พ่อคะตื่นเถอะค่ะ
อืม
เด็กๆมาเยี่ยมคุณพ่อนะคะตื่นสิคะ
อืม อืมหืมอืม
เป็นไงบ้างคะคุณปู่
ปู่อาจจะดีขึ้นนะเนี่ยเนาะ อายุขนาดปู่หวังมากไม่ได้ปู่หลับเกือบตลอดเวลา แต่ปู่ไม่รู้สึกเศร้าเลยสักนิดหนึ่งรู้เปล่า พอเวลาของปู่มาถึงปู่ก็จะไปอย่างสงบล่ะและปู่รู้ว่าปู่จะมีชีวิตใหม่ในลูกหลานของปู่เองรู้ไหมเธอได้เห็นโครงสร้างจมูกแล้วก็สีสันในตาไปจากปู่นั่นก็คือเชื้อสายที่ปู่ให้เธอผ่านทางโครโมโซมรู้ไว้ด้วย <laughs> ใช่แล้วแล้วทำไมปู่จะต้องเศร้าล่ะปู่ยังคงอยู่กับบุคลิกลักษณะของเธอมีของปู่นิดหนึ่งของเธอหน่อยหนึ่ง <laughs> อืม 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 อืม
<laughs>
ช่วยดันฉันหน่อยสิอย่าดึงฉันฉันต้องออกไปจากที่นี่
ทำไมนายไม่ลงจากหัวฉันสักทีล่ะ
อุ้ยดูทำกันสิปะโถอยเราคาร์บอนไดออกไซด์กำลังจะถูกพวกออกซิเจนทับเอาแล้วเห็นหรือเปล่าอ่ะ
ค่อยโล่งอกพวกคุณอยู่ที่นี่ เอ๊ะนายไม่ได้ออกไปในตอนหายใจออกเหรอ
ใช่แล้วแต่ปอดไม่แข็งแรงพอจะเป่าเราออกไปหรอก
เราอยากออกไปจริงๆอ่ะ
เอ๊ะแล้วนี่ลูกฉันหายไปไหนเนี่ยไทนี่แอร์ลูกอยู่ไหนจ๊ะ มานี่ มานี่มานี่มานี่
แม่คะ พลาสมัที่น่าสงสารคุณชิงชาคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่เหรอแต่ก็กำจัดมันไม่ได้ช่างน่าอายจริงๆเลยนะแม้แต่หัวใจก็ช้าลง
โชคดีแฮะพวกตำรวจหลับในหน้าที่จัดการเลยแบบนี้บุก ตามมา
บุกไล่บุกไล่
หัวใจของชายชราสูบฉีดโลหิตไม่ดีเหมือนเก่าลิ้นหัวใจมีรอยรั่ว โรงไฟฟ้าหัวใจไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้
โอ้ยแย่แล้ว50 ครั้งต่อนาทีเต้นช้ามากเกินไปแล้ว
โอ้ออกซิเจนที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงก็มีไม่มากพอที่จะเร่งการหายใจและการเต้นของหัวใจแล้วล่ะเนี่ยนะ ส่งนี่ด่วนที่สุดเลยนะ
ครับ
รีบๆหน่อยสิปะโถ
เหนื่อยนะแก่แล้วว่ะ ผมมีคำสั่งด่วนมาถึงหัวใจครับมาจากสมองครับ
ไหน เพิ่มอัตราการเต้นจาก50ถึง65ครั้งต่อนาที เอาละลงมือนั่นนี่มันตกลงมาที่40แล้วไม่ได้ผลหรอกหัวใจมีออกซิเจนไม่มากพอจะเต้นให้เร็วขึ้น
หัวใจเต้นช้าลงอย่างนี้ต้องเร่งให้เร็วขึ้นอีกอะ โอ้เร็วหน่อยสปีดี้ เอานี่ไปส่งให้หัวใจทันทีเลย
ตกลงครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับถ้าผมไปไม่ถึงก็แปลว่าผมหมดลมซะแล้วนะครับ
โอ้โห สัญญาณประสาทผ่านไปไม่ได้นะ
โอ้ นี่คือจุดจบฉันอยู่กับคุณมานานจนถึงที่สุดของวาระสุดท้ายแล้ว
เป็นเด็กผู้ชายนะ
นี่ลูก <laughs> นี่จ้ะ
มีบางอย่างสีเหลืองทางซ้ายมือเหรอ
ฮะ อะไรอะไรฮะ
บางอย่างสีแดงมาทางซ้ายมือ บางอย่างสีแดงมาทางซ้ายมือ ฉันใช้ข้อมูลอย่างนั้นไม่ได้อะไม่เห็นรู้เรื่องเลย ที่ฉันต้องการก็คือข้อมูลที่มีสาระมั้ง ยังไงก็ต้องส่งสัญญาณน่ะเขาจะเรียนรู้เองนะ
นี่เสียงคำสั่งหน้าขันมาจากสมองเคลื่อนไหวมือไปทางซ้ายมือเพื่อจับวัตถุบางอย่างอะไรเนี่ยฮะ
ฉันรู้เป็นการเริ่มต้นที่น่าเวียนหัวนะแต่เขาเรียนรู้ได้เร็วรู้มาทารกเกิดมาพร้อมกับเครื่องมือแต่ต้องใช้เวลาเรียนรู้วิธีใช้เพื่อจดจำสีแล้วก็รูปร่างและเพื่อประสานกับการเคลื่อนไหวเราจึงเรียกว่าการพัฒนาความเข้าใจส่งข้อความได้ กระแสเลือดเป็นยังไง
น้ำจ้าใครต้องการซื้อน้ำมา
แคลเซียมคุณภาพเยี่ยมราคาถูกแคลเซียมคุณภาพชั้นยอดสำหรับกระดูกที่ดีและโครงกระดูกที่แข็งแรงครับ
น้ำจ้าใครต้องการซื้อน้ำมั่ง น้ำจ้า น้ำมาแล้วใครจะซื้อบ้าง
เด็กๆทุกคนต้องการแคลเซียมกระดูกแข็งแรงไม่ได้ทำไมมีมันน่ะ
แล้วน้ำล่ะน้ำก็สำคัญนะนายเองก็ต้องให้เด็กมีน้ำในตัวใช่ไหมล่ะฮะ เอ๊ะ
ปีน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  นายทั้งคู่เนี่ยอย่าขวางทางได้ไหมโปรตีนพวกนี้เป็นที่ต้องการด่วนในโครงการก่อสร้างกล้ามเนื้อนะจะบอกให้หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย
ฮะ
ทุกคนกำลังยุ่งหนูชอบจังเลยค่ะ
ฉันก็เหมือนกันนะมีเรื่องต้องทำมากมายเลยนับแต่ชีวิตใหม่เริ่มต้นนะนั่นหน่วยงานลิมโฟไซต์ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล มีหลายอย่างที่ต้องทำรู้ไหมอย่างเช่นสอนกองกำลังคุ้มกันเพื่อต่อต้านเชื้อโรคยังไงเล่า
แต่หน่วยลิมโฟไซต์ก็รู้นี่คะ
โอ้ใช่พวกเขารู้และพวกเขาอยู่นี่โดยถูกถ่ายทอดมาจากเลือดของแม่ยังไงล่ะเพื่อทำหน้าที่คุ้มกันปกป้องร่างกายให้ปลอดภัยจากจุลินทรีย์และก็พวกไวรัสขณะที่ทารกยุ่งเกี่ยวกับการฝึกตำรวจของตัวเองอยู่
แล้วฝึกกันที่ไหนคะ
ในต่อมไทมัสเนี่ย วิทยาลัยของพวกตำรวจเนี่ย
เอาเราจะขอแนะนำกัปตันเคอเรเจสและหมวดเอสแห่งหน่วยลาดตระเวนนะพวกเขาเป็นหน่วยคุ้มกันชั้นยอดในร่างกายและเป็นกองกำลังพิเศษที่เก่าแก่ของพวกเราซะด้วย เป็นเจ้าหน้าที่ผู้มีประสบการณ์ และเขาทั้งสองจะให้คำแนะนำในเทคนิคต่างๆ
สแตฟฟิโลคอคคัส
และสเตรปโตคอคคัสฆ่ามันได้เลย
ไวรัสไข้หวัดใหญ่มีอันตรายมาก
จุลินทรีย์ที่เป็นมิตรใครรู้จักมั่งคะ
อีโคไลครับส่วนพวกที่เหลือ
ต้องตาย
เข้ามาแล้วจ้าเห็นไหม
ดีใจจังเลยที่ได้กลับบ้าน <laughs> ไงลูก เอ๊ะ
พ่อฮะ พอผมโตขึ้นผมจะเป็นนักบินอวกาศ
นี่คือวิถีโคจรของดวงดาว ตอนนี้ฉันอยากให้พวกเธอศึกษาตามข้อมูลต่อไปนี้ การทำงานของระบบร่างกาย น้ำหนักของมวล และภาวะของการไร้น้ำหนัก
ในสภาวะปกติหัวใจสูบฉีดโลหิตลงข้างล่างตามแรงโน้มถ่วงและขึ้นเพื่อต้านอำนาจแรงดึงดูดแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าร่างกายไร้น้ำหนัก หัวใจเต้นเร็วขึ้น หรือว่าช้าลง
อรุณสวัสดิ์ครับ
เอาละข่าวดีนะ นี่เป็นวันสุดท้ายในชั้นเรียนและที่น่ายินดีก็คือการฝึกจะเริ่มพรุ่งนี้เวลา 6 นาฬิกาเราจะเดินทางไปที่สถานที่อวกาศเฮชอจากนั้นก็เปลี่ยนไปขึ้นยานอวกาศฮอรัสกับไอออนเจ็ต ซึ่งเป็นยานที่มีพลังมากกว่ายานอื่นๆถึง100 เท่าทีเดียวการผจญภัยอันยิ่งใหญ่รอคุณอยู่
7 6 5 4 3
ตอนที่เราเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกจริงๆแล้วเป็นการหดตัวของกล้าม
0
จุ๊ย
บางอย่างนะผิดไป ทำไมฉันรู้สึกมันหนักจังเลย
ทำไมอยู่ๆตัวเราถึงหนักเป็นตันเนี่ยฉันอุตส่าห์วางแผนแพร่เชื้อซะสวยหรู นี่พวกเขาทำให้นายผิดหวัง
ความกดอากาศในเคบินกลับสู่ภาวะปกติ ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างระมัดระวัง เราจะอยู่ในความโน้มถ่วงที่ศูนย์พักหนึ่ง พอเครื่องยนต์หยุดเผาไหม้ เราจะอยู่ในวงโคจร กดสตาร์ทที่ศูนย์เดี๋ยวนี้
นี่เป็นครั้งแรกที่ความฝันเขาจะเป็นจริงฉันบินได้แล้วล่ะ <laughs> ดีจังเลย แบบนี้หมายความว่าไงคะ ทำไมเราถึงบินได้ล่ะ
ฉันคงได้แต่เดามั้ง มีความโน้มถ่วงมากแรงดึงดูดก็มากอ่ะ
หนูชอบให้มีความโน้มถ่วงน้อยๆค่ะมันสนุกจริงๆเลย
ตอนนี้ความดันหนึ่งที่บรรยากาศ
ใช่
เอาละเราเริ่มต้นได้ดีมากเราจะครอบครองยานอวกาศลำนี้ทั้งลำคอยดูฉันบ้างสิ
ใช่
ความจริงพวกเธอเป็นหวัดนะเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงซะด้วยนะ แสดงว่ามีไวรัสในยานของเราและจะปล่อยให้เชื้อแพร่กระจายไม่ได้เราต้องรีบจัดการทันทีเลย ก่อนอื่นจะต้องกำจัดไวรัสข้างในซะก่อนนะยาที่มีสารอินเตอร์เฟอรอนเพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันข้อที่2สวมชุดอวกาศไว้ เปิดประตูอากาศ เดี๋ยวนี้ กำจัดเชื้อโรคเสร็จสมบูรณ์ ความกดอากาศอยู่ในระดับที่1บรรยากาศ คุณรีบไปตรวจดูให้ทั่วนะ ไม่ควรมีใครหลงเหลืออยู่ในยานนะ
ค่ะผู้การ ดูนั่นสิ
นั่นยังไงล่ะช่างน่าทึ่งจริงๆอ่ะ
ใช่ ขอแนะนำ Professor มาเอสโตรจะมาให้คำแนะนำถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าและเป็นผู้นำแห่งจุดมุ่งหมายของเรา
พวกเธอณที่นี้สมาชิกของ200ครอบครัวที่ได้รับการเลือกสรรแล้วผู้ซึ่งเข้าร่วมในการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่การสำรวจห้วงอวกาศอันน่าทึ่งและฉันภูมิใจกับความจริงที่ว่ามนุษย์ไปสู่ดวงดาวไม่ใช่หุ่นยนต์หรือว่าคอมพิวเตอร์ ในยุคต้นๆของศตวรรษที่ 21 มีการคิดค้นและสร้างสิ่งมหัศจรรย์ทางพันธุศาสตร์
<laughs>
การสร้างสายพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นเป็นพิเศษ การสร้างสรรค์สีผิวหลายหลากสี สมองใหญ่โต รวมทั้งพวกที่ผสมกันระหว่างคนและสัตว์กลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ มีทั้งมนุษย์นก หรือแม้แต่มนุษย์ปลาที่น่าพิศวง คนบ้าอำนาจปกครองโลกในช่วงเวลานั้น แต่โดยความเป็นจริงมีผู้คนมากมายก่อการกบฏ นักวิทยาศาสตร์ผู้ทะเยอทะยานพยายามสร้างความเป็นอมตะและพิมพ์เขียวให้กับรัฐบาลโดยติดตั้งแหล่งมันสมองไว้ในคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่และเจ้าสมองกลนี้สามารถให้ข้อมูลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วย พวกเธอคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องแกรนด์คอมพิวเตอร์แต่แกรนด์คอมพิวเตอร์ก็เกิดล้มเหลวมันกลายเป็นเครื่องจักรที่บ้าคลั่งเชื่อว่าตัวมันเองมีอำนาจสูงสุดและอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวง
ก้มลงและสักการะเรา เราคือแกรนด์คอมพิวเตอร์
มนุษย์จึงรวมตัวกันจัดการเจ้าเครื่องจักรนี้และปิดสวิตช์มาบัดนี้มนุษย์ชายและหญิงได้สร้างคนรุ่นใหม่เพื่อเริ่มต้นการผจญภัยครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และอาจจะเรียกว่าเรามีคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยได้สร้างกันมา ดังนั้นถ้าใครก็ตามที่ต้องการเรียกข้อมูลที่เกี่ยวกับความรู้ต่างๆเขาก็สามารถใช้ชิปของเขาเข้าถึงฐานข้อมูลได้ตามที่ต้องการใช่สมองมนุษย์นี่แหละที่คิดสร้างคอมพิวเตอร์และเราคือผู้ที่จัดเก็บข้อมูลต่างๆอันเป็นความรู้ต่อมวลมนุษยชาติ เราจะสำรวจท้องฟ้ากว้างใหญ่สำรวจความไม่มีที่สิ้นสุดยานสำรวจติดไอออนเจ็ตของเราคำนวณแล้วมันเร็วอย่างเหลือเชื่ออย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราไม่อาจเร็วเท่าแสงซึ่งมีความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีอันอาจจะทำให้เราต้องใช้เวลาล้านปีเพื่อข้ามกาแล็กซี่ของเราไปและนานกว่าเป็น10 เท่าถ้าเราจะไปเยี่ยมเยียนกาแล็กซี่เพื่อนบ้านของเรานี่หมายความว่าเราอาจต้องใช้เวลา100 ปีหรืออาจจะพันปีเพื่อสำรวจแค่ระบบสุริยะจักรวาลในทางช้างเผือกมองดูวิถีโคจรของดาวเคราะห์แน่ละเราไม่คิดว่าจะเห็นวันนั้น แต่ทว่าการค้นพบจะสำเร็จลงโดยลูกหลานของผู้คนในที่นี้และในวันนั้นมนุษยชาติจะนำยานอวกาศลำยักษ์ออกเดินทางและท้ายที่สุดนำยานอวกาศขนส่งพาเราไปยังอาณานิคมแห่งใหม่ ในวันนั้นเผ่าพันธุ์ของเราจะกลายเป็นผู้นำแสงสว่างแห่งห้วงอวกาศ และในวันอันไกลนั้นวันซึ่งกำลังรอคอยพวกเราอยู่ในอนาคตวันที่ลูกหลานของเราเหยียบลงบนดาวเคราะห์ดวงใหม่เราจะอยู่กับพวกเขา ใช่ เราจะอยู่ที่นั่นอยู่ในร่างกายลูกหลานของเราในโครโมโซมของพวกเขาซึ่งถูกถ่ายทอดจากชั่วอายุคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง ใช่โครโมโซมของเราจะอยู่ที่นั่นในอนาคต